ตื่นเต้นมากครับที่แบบว่าได้ทำหนังเรื่องแรกกับ
จี ดี
ขอบคุณครับกับ
กับ
GDH ครับ ตื่นเต้นมากจริงๆครับ ตอนนี้แบบลืมไปหมดเลยว่าอยากพูดอะไรแบบว่าจำไม่ได้เลย ก็ครับผม
สำหรับเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงบ้างครับ
เออจริงๆผมว่ามันมันน่าจะเป็นหนังที่ relate กับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบยังไงในชีวิตเราสักคนอะมันต้องมีคนที่เราแบบชอบเขามากๆ แต่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมเราไม่เคยได้จังหวะเวลานั้นมาเลยวะทำไมเหมือนพระเจ้าแบบไม่เข้าข้างเราเลย ไม่ว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่พระเจ้าไม่เข้าข้างอะผมรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะหล่อรวยหรือแบบเก่งแค่ไหนอะไรเงี้ยคุณก็ไม่สามารถแบบว่าจะได้ลงเอยกับเขาอยู่ดีครับผม
ก็เลยกลายกลายมาเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ครับผมพี่ช่วยผมหน่อยครับ
นักแสดงแต่ละคนมายังไงฮะเลือกคัดเลือกนักแสดงแต่ละคนมายังไง
ใช่ cast cast ของเราเนี่ยตั้งใจตั้งใจจะเลือกพวกเขายังไงบ้าง
random ครับ
อ่าเฮ้ยผมตั้งใจผมตั้งใจผมตั้งใจครับ
ค่ะ
คือคือผมรู้สึกว่าค่อนข้างเชื่อในความรู้สึกที่แบบว่าเขาเดินเข้ามาในห้อง cast ตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าแบบเอ้ยคนนี้มันเป็นแบบเป็นกายได้ว่ะคนนี้เป็นจูนได้ว่ะคนนี้แบบเหมือนพี่สาวผมจริง ๆ เลยแบบว่าผมอยากได้พี่พลอยมาเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อวยพี่ผมพูดความจริง ครับผมค่อนข้างเชื่อในความรู้สึกนะครับ แล้วก็พอเขาได้พูดบทหรืออะไรอย่างงี้ก็จะยิ่งรู้สึกว่าแบบ เออเขาเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆนะครับ
เตรียมเตรียมตัวนานไหมครับสำหรับโปรเจกต์นี้
อ่าบทปีครึ่งครับ แล้วก็ production ครึ่งปีครับผมจนถึงตอนนี้ก็ สอง ปีโดยประมาณ
แต่จากตัวอย่างที่ตัดออกมาได้เห็นเห็นบางอย่าง ที่มันแบบ in trend อยู่นะคะ น้ำ
น้ำท่วม
น้ำท่วมเอยอะไร
จังหวะพอดีเลย
จังหวะพอดีใช่ไหมคะ
ครับผมใช่คือจริง
เราตั้งใจ เอาเอานี้เราตั้งใจหรือเป็นจังหวะพอดี
คือจริง ๆ พอปล่อยภาพน้ำท่วมไปมันมีแบบคน ดี เอ็ม มาถามผมเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย
ถ่ายเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่แบบว่าคุณเจอน้ำท่วมแล้วแบบคุณพากองไปถ่ายเลยหรือเปล่า ผมก็ตอบเขากลับไปว่าเอ้ยถ้าผมทำงั้นขาน้องๆเขาก็ขึ้นเชื้อราไปพอดีมันเป็นน้ำท่วมที่เซตมา คือมันเป็นแผนที่แบบว่าตั้งใจว่าแบบเอ้ยผมอยากทำให้อันนี้เป็นเป็นหนังรักที่แบบมีความเป็นกรุงเทพเป็นประเทศไทยจริงๆแบบสภาพที่เราอยู่กันคือมันไม่ค่อยโรแมนติกนะครับก็เลยอยากใช้แบบ set up เหล่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นักแสดงแต่ละคนใครรับบทอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ขออีกทีครับ
เอาอย่างสกายทำไมถึงเลือกเป็นสกาย
ทำไมถึงเลือกเป็นสกาย
เพราะผมรู้สึกว่าเขาเขามีความน่าสงสารในตัวเวลาเขาโดนรังแก
โอ้ย
ครับผมกล้องไหนครับกล้อง
กล้องมองไปเถอะล่องลอยเอาตาล่องลอยตาล่องลอยไปเลย
โอ้โอเคครับ ต้องอย่างนี้สิครับ
ทำไมเขาถึงน่าสงสารแค่ไหน
ผม ผมพูดไม่ถูกอ่ะคือ ใครใครเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบน่าน่า เป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาคนแบบเนี้ยโดนแบบ ผิดหวังหรือว่าโดนพระเจ้ารังแกเนี่ยเขาจะดูน่าสงสารเป็นแบบสิบเท่าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยรู้สึกว่าเขาแบบน่าจะเข้ากับบทนี้ที่สุดครับ
สกายรู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ผมแล้วครับ รู้สึกว่าอืม ครับ รู้สึกว่าน่าสงสารไหมล่ะ
ใช่ครับ
จริงๆก็มีบางอย่างที่ relate เหมือนกันนะก็แบบว่าเรื่องของจังหวะโชคชะตาอะไรเงี้ย แบบทุกคนก็น่าจะเคยเจอแบบเรื่องราวที่มันแบบ ผิดจังหวะไม่ว่าจะแบบเรื่องเอ่อเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานอะไรเงี้ยมันก็แบบ รู้สึกว่า relate กับตัวละครกายได้ แต่ว่าผมไม่น่าสงสารขนาดนั้นหรอก
น่าสงสารค่ะ น่าสงสารค่ะ
ครับ
ก็คือก็คือคนในกองโหวตว่าคือคนน่าสงสารสุด
สุด
น่าสงสาร
น่าสงสารค่ะ
ยังไงคะ
ค่ะ
สงสารยังไงครับสำหรับมุมมองเรา
เพราะว่าเราเล่นเป็นพี่สาวใช่ไหมคะพอเราเล่นเป็นพี่สาวปุ๊บเราก็จะเห็นความ ไม่ได้อะไรเลยของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ตามบทนะคะ
ในบทไม่ใช่ตัวจริงเนาะ
เออไม่ใช่ตัวจริง
ไม่มีพิรุธเลย
อะไรนะคะ
มันเป็นเส้นมันบางบางๆใช่ไหมครับ
นิดหน่อยค่ะแต่อันนี้อันนี้ก็เล่นเป็นน้องเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความแบบ เอางี้ความห่วยแล้วกันของของของน้องชายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในเรื่องเราก็น่าสงสารเหมือนกันนะ
อ่าไม่ต้องพูด
สกายพูดถึงบทบาทบทบาทของตัวเอง
ครับก็ผมสกายรับบทเป็นกายนะครับ ครับผมก็เป็นคนที่ จะค่อนข้างคิดในใจจะแบบว่ามีอะไรจะไม่ค่อยพูดเนาะ
ใช่
จะเก็บ inner ไว้ข้างในครับแล้วก็เป็นคนที่โตมากับพี่สาวสองคนแล้วก็น้องสาวหนึ่งคนก็เลยทำให้ รู้วิธีการเข้าหาผู้หญิง ครับ
แต่จริงๆแล้วในใจเขากวนตีนมาก
ใช่
เป็นคนขบถมากๆประมาณนี้
จะแบบมี voice over ตลอดเวลา
อันนี้คือตัวจริงหรือในเรื่องในบท
ตัวจริงครับพอผมได้เจอตัวจริงผมก็รู้สึกเอ้ยนายไม่ได้ซื่อขนาดนั้น
จูเน่บ้างจูเน่บ้าง
เราเหมือนตัวจริงไหม
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงกับในเรื่องเป็นไงบ้างคะ
สวยเหมือนกัน
นี่ก็พกความมั่นมาจากบ้าน
เราเล่นค่ะก็จูเน่รับบทเป็นจูนค่ะจูนก็จะเป็น เป็น หญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะเป็นเด็กวัยมหาลัยที่ หน้าตาจะเป็นที่นิยมนิดนึงก็เลยได้แบบมีความเป็น ลีดคณะได้เป็นดาวมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆจูนก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าไงอาจจะรู้สึกว่ามีความแมนๆที่บางแบบบางทีเข้ากับผู้ชายได้แล้วกับผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกว่าเข้าถึงเขายากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานกับ นักแสดงเหล่านี้เป็นไงบ้างคะ
เหล่านี้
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 เหล่านี้ทั้งสกายทั้งพี่พีทั้งพี่พลอยทั้งหลายๆคน
เอาจริงกองนี้เป็นกองที่สนุกที่สุดเท่าที่หนูเคยทำงานมา ชอบการผิดจังหวะของทุกคน
มันผิดมันผิดจังหวะไปหมดเลย
ทุกคนผิดจังหวะหมดเลย
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ผู้กำกับผู้กำกับค่ะผู้กำกับค่ะ
เพราะผู้กำกับเป็นคนเลือกทุกคนมาหนูเชื่อว่ามันมันเป็นเคมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกได้ว่าทุกคนน่าจะมีความความเข้ากันที่มันสนุกตรงนี้ที่แบบสุดท้ายมันมันมันสนุกมากๆจริงๆ
คุณพลอยแล้วคุณพลอย
ค่ะ
คุณพลอยยังไงรับบทยังไงคะ
รับบทเป็นพี่สาวคนโตค่ะ
ที่นั่นคือน้องสาวเราด้วยใช่ไหม
อันนี้คนเล็กค่ะ
ยืนคู่กันเลย
มามา
เพื่อนเลยเพื่อนเลยอ่ะน้องสาวคนเล็ก
หน้าเหมือนกันใช่ไหม
ก็รับบทเป็นพี่สาวคนโตค่ะ ซึ่งเป็นพี่สาวที่แต่งงานแล้วมีลูกอะไรเงี้ยใช่เป็นโตเลย แล้วก็น้องคนเล็กก็จะเป็นเป็นงานดื้อ
ทำไมเราเราคุณการชีวิตของน้องเลย
เขาเขาดื้อเขาไม่สนใจใครเลย
เขาเป็น
อันนี้อันนี้
เด็กยุคใหม่อะเนาะที่แบบว่า
ในบทใช่ไหม
ตาม
ในบทในบท
ทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็พวกเราก็จะรักน้องรักอันนี้ก็จะรักพี่ชายนี่ก็จะรักน้องมาก เพราะว่าเราเห็นกันตั้งแต่เด็ก พยายามสอนสิ่งดีๆ ให้เขาแต่ฟังไหมไม่ฟังไหมนี่คือ ก็แล้วแต่มัน
จริงๆเรามีน้องสาวอีกคนหนึ่งด้วย
ใช่น้องสาวอีกคนนึงตาม character ตอนนี้ก็ตาม character อยู่ กับในหนังก็คือเป็นใช่เห็นอะไรตอนนี้กับในหนังเหมือนกันเลยค่ะ
ครอบครัวใหญ่มาก
ครอบครัวใหญ่
ใช่ค่ะครอบครัวใหญ่ รักกันและด่ากันตลอด
ใช่ค่ะ
พี่พีชพี่พีช
พี่พีเอาพี่พี
พี่ค่ะ
พี่พีมายังไงกัน
ครับ
พี่เป็นจุดจุด
ครับยังไงนะ
จุดหักเหของเรื่องอยู่เหมือนกัน
แล้วตอบเรื่อง
เอ่อจริง ๆ เป็นหนึ่งในตัวแปรของเรื่องใช่ว่าเราจะไม่ spoil มันจบ
แต่ในบทคุณบอกว่าเราเป็นคนดีมากเป็นแฟนที่ดีมาก
ใช่ตัวจริงก็เป็นคนดีมากเหมือนกัน
พี่จะบอก
หันหันหันมามองหน้าด้วยหันมามองหน้า
พร้อมกันขนาดนั้นเลยเหรอ
มีคนในกองยืนยันไหมคะ
ค่ะคนดีค่ะ
เกลียดสายตาที่มองมากเลยครับ
มันไม่ได้มองอะไรเลยค่ะ
เราเลิ่กลั่กนะเราเลิ่กลั่ก
เลิ่กลั่กใช่ไหม
แสดงว่าดีจริง
ดีจริง
โตเลย
ยากไหมบทคนดี
ๆ แรงเลย อันนี้แรง แรงเลย
เลยเหรอครับ
แรงเลย
มันก็ผมว่าเรื่องนี้ตัวละครแบบว่ามันไม่ได้ยากในตัวละครแต่ผมว่าในในลักษณะของเรื่องที่พี่พงษ์อยากจะเล่ามันมีความละเอียดค่อนข้างเยอะครับมันก็ผมว่าความยากมันอยู่ที่การเล่นนี่มันการเล่นในเรื่องนี้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างซับซ้อนผมว่ามันความยากมันอยู่
พี่พีดูแนวทางหนังรักเป็นไงเพราะเราก็เล่นหนังรักมาหลายเรื่องแล้วคิดว่าเรื่องนี้มันจะแบบว่าแตกต่างจากที่มันเคยมีมาไหม
ในเรื่องนี้ผมว่าตั้งแต่อ่านบทผมว่ามันก็สนุกมากแล้วสำหรับคนเล่นเลย ผมว่ามันเป็นบทที่ เขียนมาแบบดีมากๆตั้งแต่แรกแล้วผมเลยคิดว่าเป็นหนังที่คนดูเข้าไปน่าจะเห็นความแบบว่าตั้งใจเห็นความละเอียดของความสัมพันธ์ แล้วผมเชื่อว่าจะเป็นหนังที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
น้องน้องเด็กๆว่า
เฮ้ยยังไงอ่ะเล่า
ตะตะ
ใช่
ครับผม
คุณเล็กนะครับคุณเล็กนะครับเดียวเลย
ตื่นเต้น
อันนี้อันนี้แก๊งเพื่อนมหาลัยของพระเอกนางเอกนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับ character ของเราเป็นสีสันอะไรยังไงบ้าง
ตัวจี๊ดเลย เขินเขินมากวันนี้ก็จริงๆแล้วผมชื่อตาครับผมเล่นเป็นตาเลยครับ บทก็ <laughs> บทก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างแบบประมาณนึงเลยก็คือเป็นเพื่อนของสกายครับเป็นเพื่อนสายซับก็คือเหมือนกับเราเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความเซียนมากในเรื่องของการจีบผู้หญิง เราจะแบบบอกสกายว่าเฮ้ยกายต้องทำอย่างนี้ดิวะต้องทำอย่างนี้ต้องทำนี่นี่นั่นแต่ว่าจริงๆแล้วพอสรุปคือก็เป็นเหมือนกับเป็นคู่แบบห่วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ทั้งสองคนในมหาลัยนี่ก็เป็นเพื่อนในคนหนึ่งครับผมเป็นไงบ้าง
ครับผมไมเคิลครับเล่นรับบทเป็นผิงก็
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนรักสกายครับเป็นเพื่อนสนิทสกายเลยแล้วก็ คือด้วยความที่กายเนี่ยมันมีพี่สาว สามคนแล้วแบบผมเลยชอบคนจาก
จะชอบ
คนนี้เพื่อนสนิทคนนี้เพื่อไปจีบสาว
ได้เยอะไหมครับ
ครับ
จีบได้เยอะไหมครับ
ก็บ้างนะ
อะไรมานี้
<laughs>
เล่นซะ
พี่เล็กพี่เล็กไม่เป็นไรพี่เล็ก
สวัสดีค่ะชื่อเล็กค่ะเล่นบทเป็นเล็กก็คือ รับรับบทเป็นเล็กเป็นเพื่อนจูนในเรื่องค่ะเป็นเพื่อนแบบสายคอยเตือนสติมีมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เล่นเป็นเขาเรียกเล่นเป็น ขวัญใจของผมในเรื่องด้วย
ไม่พูดได้เหรอ
ไม่พูดได้ ขออนุญาตพี่พงษ์มัน ได้ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นคู่กันเหมือนกันในเรื่องอยากให้ทุกคนลองติดตามด้วยครับอีกคู่นึง
ค่ะ
คุณคุณพงษ์ค่ะ
ครับ อะไรครับ
ฝากโปรเจกต์นี้ค่ะเราเราจะได้เข้าโรงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้แล้ว
อ๋อครับ จริงๆแล้วอันนี้เป็น part ที่ยากที่สุด ยังไงผมก็ขอฝากหนังเรื่อง OMG รักจังหวะผิดจังหวะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ
เย้ ฝากด้วยค่ะ